คุณต้องเข้าใจว่าตัวตนของคุณ คุณค่าของคุณ ความหมายในชีวิตของคุณนั้น ถูกนิยามจากพระเจ้าที่ไหลมาจากพระบัลลังก์ของพระเจ้า
And we discover who we are because we see who Jesus is, and we are lost in his image.
พูดง่ายๆคือการที่คุณจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณคือใครนั้น คือการที่คุณอยู่ในการทรงสถิตของพระฉายของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของคุณ
Now I want to read another scripture, Second Peter, Second Peter,
Second Peter สองเปโตรครับ สองเปโตร
chapter one.
บทที่หนึ่งครับผม
And we want to read verses three and four.
ข้อสามข้อสี่นะครับ
It said, his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which we have been given exceedingly great and precious promises, that through these we may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
ได้บอกไว้ว่าเอ่อสองเปโตรบทที่สเอ่อสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามถึงสี่นะครับฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าโดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เองโดยสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เราเพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลกอันเกิดจากความปรารถนาชั่วและจะได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า
As the Holy Spirit turns on the light and we receive the words of Jesus, we receive everything we need.
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในชีวิตของคุณแบบมันกดเปิดสวิตช์ไฟอะเปิดขึ้นมาปั๊บและถ้อยคำพระเยซูคริสต์หลั่งไหลเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณพูดง่ายๆก็คือฤทธิ์เดชของพระเจ้านี่แหละที่พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงเราและพระองค์ทรงประทานทุกสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรา
We don't have to go anywhere else to find our identity and our meaning or our purpose and our fulfillment.
พูดง่ายคือเมื่อคุณรับตรงนี้แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องต้องท่องไปตามมุมไหนของโลกเพื่อตามหาอะไรคือความหมายของคุณอะไรคือคุณค่าในชีวิตของคุณอะไรคือเป้าประสงค์ในชีวิตของคุณคุณไม่ต้องไปตามหาจากที่ไหนอีกแล้วในโลกนี้
Because everything we need to know to carry out his plan for our lives, he releases and reveals to us in the knowledge of Jesus Christ.
เพราะอะไรก็ตามที่จำเป็นต่อชีวิตของเราต่อการดำเนินตามทางของพระเจ้านั้นมันผ่านการที่เรารู้จักพระองค์
So many people will try to get their identity from, uh, someone they admire.
บางคนพยายามหาตัวตนที่แท้จริงของเขาคุณค่าของเขาจากการที่เขาเอ่อไปรับฟังในคนที่เขาชื่นชอบอ่าเขาชื่นชอบคนไหนเขาก็เลียนแบบคนนั้นไปเชื่อฟังคนนั้น
They think, I would like to be this great movie star or this great preacher or somebody else.
ยกตัวอย่างเช่นโอ้ ผมรู้สึกอยากจะเป็นแบบเขาจริงๆเหมือนกับดาราหนังอะไรสักคนหนึ่งหรือว่าเฮ้ยเจอนักเทศน์คนนี้เขาเทศน์ได้แบบสุดยอดมากๆผมอยากเป็นแบบคนคนนี้
But if you knew who Jesus really made you, you'd never want to be anybody else.
แต่เอาจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้จักพระเยซูคริสต์และรู้ว่าพระองค์สร้างคุณมาให้เป็นยังไงคุณจะไม่อยากเป็นแบบคนอื่นที่พระเจ้าไม่ได้สร้างให้คุณเป็น
And he shows you who you are as you fellowship with him.
เมื่อพูดง่ายๆคือคุณจะรู้จากการสำแดงของพระเจ้าในชีวิตของคุณถึงตัวตนของคุณได้ก็จากการที่คุณสามัคคีธรรมกับพระองค์มากๆ